วันนี้นะคะบุ๋มมาอัปเดตค่ะว่าน้ำหนักบุ๋มลงมาเท่าไหร่นะคะ นี่เลยค่ะ ดูนี่ได้ นี่เอวมางี้แล้วเห็นไหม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 สามเดือนลงมาสิบสองกิโลค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับนี่เลยค่ะไฟทินี่เบสเอ็กซ์ตร้านะคะ ที่เป็นตัวช่วยสำหรับบุ๋มเองนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าลดยากมากนะคะ ยังลดได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีสารสกัดจากพริกแคโรไลนาค่ะ ซึ่งเป็นพริกที่เผ็ดที่สุด burn ดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าเดียวที่อยู่ในประเทศไทยที่ใช้ตัวนี้นะคะ ดังนั้น คุณเองห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเขามีสิ่งดีๆมาแจกกันด้วยนะคะห้าสิบรางวัลด้วยกันฟังไม่ผิดค่ะ เข้าใจป้ามากๆไฟที่นี่นะคะ Best Extra แจกห้าสิบรางวัลสำหรับคนที่กดไลค์แคปหน้าจอไว้ กดแชร์และตั้งเป็นสาธารณะนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วคุณก็แคปหน้าจอเป็นหลักฐานไว้ แล้วส่งคอมเมนต์มาที่ใต้ภาพนี้นะคะห้าสิบรางวัลค่ะ จะมีการจับรางวัลกันนะคะ เรามีสิทธิ์ให้ส่งกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็จะประกาศผลในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมค่ะ อย่าลืมนะคะ ที่จะมีสิ่งดีๆ ไฟที่นี่เวทเอ็กซ์ตร้าเป็นเพื่อนกับคุณนะคะ ห้ามช้าเด็ดขาด เพราะว่าของเขาเนี่ยขายดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขนาดตัวบุ๋มเองกว่าจะได้แต่ละล็อตมาเนี่ยรอนานรอนานนะคะ เพราะเขาอ่ะขายดีที่สุดเลยละค่ะ ดังนั้นหนูเองก็อยากให้คุณได้สิ่งดีๆต่อไปด้วยนะคะ